ครับช่องช่างเกรซปืนยิงปลาวันนี้มารีวิวจัดส่งงานนะครับผมงานปืนหนังสติ๊กส่งลูกผ่านลำกล้องนะครับ จัดส่งงานให้ลูกค้านะครับ ก็ช่วงนี้ก็ จัดส่งไปเรื่อยๆนะครับถึงปีใหม่เลยนะครับยันหลังปีใหม่เลยนะครับแต่ช่วงนี้ก็จะปิดรับออเดอร์ก่อนนะครับเพราะว่ามันนานนะครับเกรงว่าลูกค้าจะรอไม่ได้นะครับ ถ้าสั่งจองกันวันนี้นะต้องรอหลังปีใหม่นะครับหลายเดือน เกรงว่าลูกค้าจะรอกันไม่ได้ก็ต้องปิดรับก่อน ก็เลยต้องปิดคิวไปก่อนนะครับ เกรงว่าทุกท่านจะรอนานนะครับ ก็งานส่งก็เป็นงานไม้สักทองนะครับพันท้ายยาว90เซนนะครับผม ชุดลำเหล็ก ด้านบน หนา3มิลยาว1เมตรชัก40ชัก55ทิ้งปลาย40นะครับ มีศูนย์หน้านะครับชุดยางกลมยางจีน6มิลนะครับผม เชือก ผูกเชือกให้นะครับหูแคบนะครับผมหูแคบ งานของช่างเกรซหูจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหูไม่เป็นแบบนี้ ที่ทุกท่านเห็นนะครับไม่ใช่งานของช่างเกรซนะครับ ถ้างานของช่างเกรซหูจะต้องติดแบบนี้นะครับหรืออาจจะมีต่อขามานิดนึงนะครับ แต่ส่วนใหญ่ณตอนนี้จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับลูกเลื่อนนะครับลูกเลื่อนจะเป็นเหล็กหนานะครับหนามากนะครับ3มิลนะครับ มีแม่เหล็กนะครับ ติดอยู่ข้างหน้านะครับ สำหรับระบบไกล็อกอยู่ข้างในนะครับผม วิธีประกอบคือ ติดน็อต ด้านกระโจมมือก่อนนะครับตรงกระโจมมือด้านใต้ท้องแล้วก็มา ติดน็อตด้านหลังนะครับ2ตัวนะครับ ตอนส่งจะถอดประกอบไปให้นะครับเป็น2ชิ้นนะครับ ผมถอดประกอบไปให้เป็น2ชิ้น เป็นชุดบนชุดยิงข้างบนนะครับชุดรางกับพันท้ายแยกกันไป ตำแหน่งไกพร้อมที่จะขึ้นจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราแขวนโชว์ก็บอกอยู่ทุกคลิปให้แตะหงายท้องนะครับแล้วก็แตะ ไกก็จะอยู่ที่ตำแหน่งโชว์แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะใช้งานเราก็ต้องคว่ำปืนลง แบบนี้ แล้วกดไกก็จะไปตำแหน่งหลังนะครับเพื่อที่จะขึ้นยางนะครับได้ พอขึ้นยางปุ๊บไกก็จะไปตำแหน่งหน้านะครับผม ตำแหน่งพร้อมใช้นะครับ นี่แตะปุ๊บก็จะ นี่หงายท้องขึ้นก็จะเป็นแบบนี้เพื่อแขวนโชว์นะครับ ลายสวย สักทองลายสวยมาก ก็คิ้วยาวหน่อยก็ตอนนี้ก็เลยต้องปิดรับนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งไว้นะครับได้ทุกคนนะครับ บางท่านโทรไปก็ยกเลิกนะครับตามใจท่านนะครับเพราะว่ารอนานบางครั้งก็ เงินหมด บางครั้งก็ บางท่านก็อาจจะคิดว่ารอนานเดี๋ยวสะสมไม่ได้บางครั้งก็ อาจจะสะสมไม่ทัน เก็บไม่ได้อย่างนี้ก็มีก็ยกเลิกได้ไม่เป็นไรนะครับผมก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่สำหรับทุกท่านที่รอนานและรอได้ก็ขอบคุณมากนะครับผม ทุกท่านที่โอนผมก็จะจัดส่งไปให้เรื่อยๆนะครับผมที่โอนหมดแล้วก็ท่านที่สั่งปากเปล่าส่วนใหญ่จะเป็นสั่งปากเปล่าโอนก็มีไม่กี่คนนะครับผม ก็เตรียมจัดส่งนะครับไม่ต้อง คิดมากนะครับผม โอนมาก็ได้งานแน่นอนชัวร์นะครับผมตามที่บอกเลยนะครับ ตามกำหนดนะครับถ้าอาจเลยนิดหน่อยผมก็จะทำคลิปบอกนะครับ บางครั้งก็จะเลยนิดหน่อย คือเลทนิดหน่อย ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์ประมาณนี้ครึ่งเดือนอะไรอย่างนี้ครับบางทีคิวมันนานก็ต้องเลทกันหน่อยนะครับ ความยาวนะครับทั้งหมดของตัว ปืนหนังสติ๊กส่งลูกผ่านลำกล้อง135เซนนะครับความยาวรวมๆนะครับ ระยะหวังผลก็ยิงได้ไกลนะครับผม ยิงได้ 15-20 เมตร ลูกกระสุนวิถีกระสุนที่วิ่งไปตกเป็น100 เมตรนะครับ แต่ระยะหวังผลก็ได้ใกล้ๆแค่นี้ ไม่อยากให้ยิงไกลมากนะครับถ้ายิงไกลมากก็ต้องเพิ่มยางนะครับ สำหรับเรื่องชุดยางนะครับ ยางถ้าไม่มีแบบนี้นะครับก็ใส่เป็นยางทุกชนิดได้เลยเป็นยางไทยยางแบนยางกลมยางพม่ายางยิงปลานะครับ ใช้ได้หมดนะครับผมก็ผูกเอา ชุดยางแถมฟรีไปให้นะครับพร้อมอุปกรณ์ครบเซตนะครับ1ชุด ก็ลูกค้าก็ถ้าอยากแรงเพิ่มก็ไปผูกเพิ่มก็ได้มันมีช่องว่างของหูอยู่นะครับช่องว่างของหูแล้วก็ผูกเพิ่มได้ แล้วก็มาเกาะข้างหลังเหมือนปืนยิงปลาที่เขาใช้ยางเยอะๆนะครับมาเกาะนะครับข้างหลังก็เพิ่มความแรงไปอีกแต่ถ้าชอบแค่นี้ก็แค่นี้ได้นะครับ หรือ ไม่อยากเพิ่มอยากจะเก็บยางตัวนี้ไว้สำรอง ก็สามารถแกะหนังยางออกแล้วก็ มัดให้สั้นกว่าเดิมนะครับก็จะแรงนะครับ แบบนี้เองนะครับง่ายมากแต่ผมทำไว้ก็ประมาณนี้เพราะว่า ลูกค้าซื้อไปใหม่ยังไม่เคยได้ใช้เดี๋ยวจะขึ้นยากครับก็เลยต้อง ทำไปปานกลางไว้ก่อนนะครับผม ประมาณนี้ ลูกกระสุนนะครับ1กระปุก100ลูกนะครับจัดแถมให้นะครับ เป็นลูกเป็นเบอร์ 5/16 ลูกปืนจักรยานนะครับผม ลำ8มิลนะครับใช้ลูก 5/16 ถ้าใช้8มิลนี่ถ้าลูกมันไม่สม่ำเสมอมันจะติดได้นะครับผมแต่ถ้า8มิลสม่ำเสมอมันก็ใช้ได้นะครับผม งานต้องเป็นงานเกรด A นะครับถ้าใช้ลูก8มิล ถ้าเป็นงานเกรดรองไม่ได้นะครับ สำหรับเรื่องพันท้ายก็เหมือนเดิมนะครับเลี้ยวไปอย่างนี้นะครับ ไล่เลี้ยวไปให้เลยนะครับ เป็นงานเคลือบด้านนะครับต้องแจ้งไว้ก่อนเป็นงานเคลือบด้าน งานเคลือบด้าน สวยนะครับ ด้านล่างก็ เลี้ยวสันนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ มีมิติตรงกำคอให้ด้วยนะครับ ทรงกำคอปืนแก๊ปครอบไกทองเหลืองนะครับ มีรหัสพร้อมนะครับ สำหรับกระโจมมือนะครับกลมๆเลยนะครับเหมือนกระบอกไม้ไผ่นะครับจับง่ายนะครับ เรียบง่าย ด้านหน้าก็ปัดขึ้นนะครับผมปัดขึ้นแบบนี้ เราเน้นความสวยนะครับ และความแม่นความแรงใช้งานได้จริงโชว์ได้นะครับ ดูลวดลายนะครับ ด้านหลังก็เลี้ยวมานะจากท้ายนะครับแบบนี้ ก็จะดูงดงามนะครับ เป็นลายเหมือนก้างปลานะครับผม สัก แต่ละชิ้นงานมันก็ลายไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ นะครับ เป็นลายปีของไม้นะครับที่ขึ้นมากี่ปีกี่ปีครับปลูกมากี่ปีนะครับอายุนะครับอายุนานแค่ไหนนะครับ สวยมากนะครับ เป็นมิติในชิ้นงาน ของศิลปะนะครับผม ในการสร้างจากธรรมชาตินะครับ ก็ได้มา เป็นแบบนี้นะครับ ไม้ต้นหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเกิดไปเป็นอะไรบ้างนะครับ กลายมาเป็น ปืนหนังสติ๊กไปได้นะครับผมไปบางคนก็เอาไปทำบ้านได้นะครับไม้สักทองสวยนะครับสีสวยมาก โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันนะครับเดี๋ยวขอตัว ส่งงานก่อนนะครับลูกค้ารอนานแล้วนะครับ สวัสดีครับ